ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารชนยนชิตวันนี้ มีข้อคิดเอามาฝากท่านคิดเกี่ยวกับความต่างระหว่าง วินัยกับธรรมเราบางทีอาจจะพูดว่าธรรมวินัยแต่ความจริงสองคำนี้มันแยกกันนะ แยกกันมีทั้งความเหมือนและก็ความต่างในตัวมันเองนะครับมาดูคำว่าวินัยก่อนวินัยหมายถึงข้อบัญญัติ ข้อบัญญัติคือข้อกำหนด พระองค์ทรงบัญญัติวินัยขึ้นเพื่ออะไร เพื่อปกครองสงฆ์ ให้สงฆ์สาวกอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสมานอย่างสามัคคีไม่มีปัญหาไม่มีความระหองระแหงซึ่งกันและกัน นะนอกจากนั้นแล้วการปฏิบัติวินัย ที่พระองค์บัญญัติไว้นะเพื่อให้สงฆ์สาวกนี้ปฏิบัติตามนั้นอันจะเป็นหนทางบรรลุนิพพานได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าคนไหนปฏิบัติตามวินัย ที่พระองค์บัญญัติไว้นะ อาจจะบรรลุธรรมได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าปฏิบัติผิดวินัยเนี่ยมันก็จะเกิดทุกข์ มันจะเป็นอุปสรรค อุปสรรคต่ออะไรอุปสรรคต่อจิตที่มันไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการปฏิบัติศีลผิดศีลผิดวินัยอ่ะอย่างเช่นไปลักทรัพย์เขาหรือว่าไปขโมยสิ่งของเขาเนี่ยหรือไปฆ่าคนตายอย่างเงี้ย เมื่อทำผิดแล้วมันก็จะต้องวิตกกังวลน่ะกลัวว่าเขาจะมาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขาจะแจ้งตำรวจมาจับทำให้จิตมันวิตกกังวลจิตว้าวุ่น ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บนี่เราจะมาฝึกสมาธิอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าจิตมันไม่ปกติ จิตผิดปกติไปแล้วหลังจากที่ทำผิดศีลผิดวินัยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างว่าถ้าผิดวินัยแล้วเนี่ยการที่จะปฏิบัติธรรมมันก็เป็นเรื่องลำบาก ยากที่จะบรรลุธรรมได้นะครับนี่คือถ้าปฏิบัติผิดวินัยมันมักจะเป็นเหตุทำให้พระธรรมนั้นยากต่อการที่จะบรรลุธรรม ยากต่อการที่จะหลุดพ้นนั่นแหละ เพราะฉะนั้น อันนี้คือลักษณะของของพระวินัยนะครับ ทีนี้มันมีข้อบัญญัติในเรื่องปาราชิกบอกว่าถ้าใคร ละเมิดปาราชิกแล้วขาดจากความเป็นพระ แล้ว ห้ามมาบวชอีก อันนี้เป็นหลักบัญญัติ เป็นหลักบัญญัติ เรื่องของพระวินัย ทีนี้ไปพูดถึงเรื่องของธรรมบ้างธรรมมันเป็นเรื่องธรรมชาติท่านที่เคารพ ธรรมชาติพระองค์ไม่ได้ทรงบัญญัตินะพระองค์ทรงค้นพบค้นพบแล้วเอามาบอกกล่าวสอน สาวก คือสอน ภิกษุภิกษุณีสอนอุบาสกอุบาสิกาพระองค์ค้นพบแล้วเอามาบอกกล่าวธรรมะมันเป็นของที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ พระองค์ไม่ได้บัญญัติพระธรรมนะ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว นะครับ เมื่อพระองค์ค้นพบ ก็เอามาสอนผู้คน ให้คนปฏิบัติตาม ทีนี้ เรื่องของพระธรรมนั้น ถ้าหากว่าเราทำผิดปุ๊บมันก็เกิดโทษทันทีทางจิต เหมือนดังองคุลิมานน่ะทำผิด ในสมัยที่ยังไม่ได้บวชน่ะทำผิด ภายหลังมาพบพุทธองค์ พระองค์สอนก็กลับบรรลุธรรม เป็นถึงพระอรหันต์เลย นั่นก็หมายความว่าเมื่อทำผิดเมื่อจิต มันมัวหมองมาก่อนมันหลงมันมืดบอดมาก่อนเมื่อได้รับแสงสว่างจากพระองค์พระองค์ทรงให้แสงสว่างคือสอนธรรมให้แล้วองคุลิมานก็สว่างไสว จนจิตหลุดพ้นจากราคะโทสะและก็โมหะ แม้จะหมดแล้วมีคนเอาก้อนอิฐก้อน ดินมาขว้างปาองคุลิมานก็หลุดพ้นแล้วไม่มีโทสะอีกเลยไม่โกรธต่ออีกเลย นี่บางคนไปชี้ตู่ไปบอกว่าองคุลิมานนั้นแม้เป็นพระอรหันต์แล้วยังรับผลแห่งกรรมอยู่คือมีคนมาโยนปาก้อนหินใส่อยู่ พวกนั้นกล่าวตู่กล่าวตู่องคุลิมาน คำว่ารับผลแห่งกรรมหมายความว่า คนคนนั้นมันเป็นสามัญชนอยู่มันยังไม่เป็นพระอรหันต์ พอคนมา ขว้างปาอิฐหินดินปูนใส่ก็โกรธตอบ จิตใจไม่เป็นสุขอันนั้นคือเรียกว่ารับผลแห่งกรรม แต่องคุลิมานไม่องคุลิมานไม่ คนจะขว้างปาอะไรใส่อิฐหินดินปูนใส่กับบาลก็แล้วแต่องคุลิมานไม่ได้ถือสาเลยไม่ได้โกรธเลยเรียกว่าหลุดพ้นจากความโกรธแล้วเนี่ย เมื่อองคุลิมานหลุดพ้นแล้วปุ๊บก็ถือว่า องคุลิมาน ไม่ใช่คนไปรับผลแห่งกรรม คำว่ารับผลแห่งกรรมมันเป็นโวหารไปใช้กับสามัญชนไปใช้กับปุถุชนไปใช้กับผู้ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ อันนี้อันนี้เข้าใจ คนละอย่างกันไปนะกับคนที่พูดว่าพระอรหันต์ทำบาปแล้วยังต้องรับกรรมอยู่อันนี้มันไม่รู้จักว่าพระอรหันต์ที่แท้จริงคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้น หลักธรรมนั้นถ้าปฏิบัติผิดแล้ว ภายหลัง กลับมารู้แจ้งสัจธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะวิมุตติหลุดพ้นได้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นหลุดพ้นจากตัวตนของตน หมดจากอาสวะอย่างสิ้นเชิงนี่คือความต่างระหว่าง ธรรมกับวินัย มาฝากกันวันนี้ ฝากเป็นข้อคิดจิตใจวันนี้ ขอบคุณทุกที่ตามชมครับขอบคุณครับ